If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า เบลากาติดโผด้วยปืนใหญ่พร้อมปล่อย 6 นักเตะชุดใหญ่ออกจากทีม เดลี่เทเลกราฟรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลพร้อมเปิดรับฟังข้อเสนอซื้อนักเตะหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อเพิ่มเงินให้กับมิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชของทีมในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ เอสลี่ เมเลนาย ดาวรุ่งวัย 22 ปี ได้รับการแจ้งจากสโมสรว่าเขาสามารถย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งมีเอเวอร์ตันและไบรตัน 2 ทีมในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจ แม้ทางอาร์เตต้าอยากที่จะเก็บตัวเมเลนายเอาไว้ หลังจากทำผลงานได้อย่างน่าพอใจในช่วงท้ายฤดูกาล เอ็กตอร์ เบยริน ฟูลแบ็กขวาชาวสเปนิชเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่อาร์เซนอลพร้อมที่จะปล่อยตัวออกจากทีม หากมีข้อเสนอที่น่าสนใจมากๆเข้ามา เช่นเดียวกับอเลซองเดลากาเซตดาวยิงเมืองน้ำหอม เอซีมิลาน ยักษ์ใหญ่แห่งซีเรียอาให้ความสนใจลูคัส ตอเรล่า และทางอาร์เซนอลก็พร้อมที่จะขายกองกลางร่างเล็กรายนี้ แม้ว่าสื่อของอิตาลีอย่างกาเซต้าจะบอกว่าฟิออเรนติน่าเป็นตัวเต็งที่จะได้ตอเรล่าไปร่วมทีม จากการการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับนักเตะ แต่ทางเทเลกราฟเชื่อว่าหากตอเรล่าจะย้ายทีม จุดหมายของเขาน่าจะเป็นเอซีมิลานมากกว่า นอกจากนี้นักเตะเมซุตโอซิลและมาติโอเกนดูซี่ที่ถูกตัดชื่อออกจากทีมมาพักใหญ่ ทางสโมสรก็กำลังหาทางที่จะโละออกจากทีมเช่นกัน ปืนจะเอาอูอาร์สัปดาห์หน้าปิดดีลโอบาและวิลเลียน สกายสปอร์ตและเดลี่เทเลกราฟรายงานข่าวว่าปีแอร์อเมริกโอบามยองใกล้ที่จะตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทางอาร์เซนอลออกไปอีก 3 ปี โดยทั้งสองฝ่ายได้มีการตกลงทางวาจาร่วมกันแล้ว ESPN รายงานเพิ่มเติมว่าเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ทางโอบามยองต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มเป็น 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และสัญญายาว 3 ปี ซึ่งทางอาร์เซนอลยินดีที่จะให้ตามที่ดาวยิงตัวเก่งต้องการ พร้อมโบนัสตามผลงานแบบเดียวกับสัญญาฉบับเดิม ทุกอย่างตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์ แต่ทุกฝ่ายคาดการณ์สุดท้ายแล้วเขาจะต่อสัญญากับทีม ซึ่งน่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงต้นสัปดาห์หน้า UOLBR สื่อของฝั่งบราซิล รายงานข่าวว่าเอดูกัสปา ผอ.เทคนิคของอาร์เซนอลนำทีมเจรจาคว้าตัวกาเบรียลมาเกาเยสจากลิว โดยลิวพร้อมตอบรับข้อเสนอ 20 ล้านยูโร บวก add-on อีก 10 ล้านยูโร และเวลานี้อาร์เซนอลเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวนักเตะไปร่วมทีม Goal.com รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลมีแผนที่จะยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อหวังที่จะกลับมายึดตำแหน่งท็อปโฟร์คืนในซีซั่นหน้า ESPN รายงานข่าวว่าเบื้องหลังการตัดสินใจปลดพนักงานจำนวน 55 คนของอาร์เซนอลทำให้พวกเขาลดค่าใช้จ่ายไปมากกว่า 2.5 ล้านปอนด์และไม่ได้มีผลกระทบต่อเรื่องการเสริมทัพแต่อย่างใด พนักงานที่ถูกปลดออกไป ส่วนใหญ่อยู่ในส่วนของ Commercial และ Hospitality สืบเนื่องจากการที่ไม่มีแฟนบอลเข้ามาชมเกมในสนามจากผลกระทบของเชื้อระบาด Atlantic UK รายงานข่าวว่าจากอาการบาดเจ็บของวิลเลียน จะทำให้เขาไม่มีชื่อในทีมเชลซี ที่จะเดินทางไปเยือนทีมบาเยิร์นในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นเขาได้ลงเล่นเกมสุดท้ายในสีเสื้อของเชลซีไปแล้ว อาร์เซนอลตอนนี้เป็นเต็งจ๋าที่จะได้ตัววิลเลียนไปเสริมทัพด้วยสัญญา 3 ปี อย่างไรก็ตามทีมปืนใหญ่ต้องรอให้เชลซียุติเส้นทางในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ก่อน สกายสปอร์ตเป็นอีกหนึ่งสำนักที่ยืนยันว่าวิลเลียนใกล้จะกลายเป็นนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลแม้ว่าวิลเลียนกำลังจะอายุ 32 ปีแล้ว แต่ผลงานเมื่อซีซั่น 2019-2020 วิลเลียนเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดเป็นอันดับ 7 ของลีก ซึ่งทางอาร์เซนอลมีปัญหาอย่างหนักกับการสร้างโอกาสทำประตูเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ESPN รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเล็งโละนักเตะหลายคนออกจากทีม โดยระบุชื่อของเมเลนาย ร็อบโฮลดิ้ง โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ และลูคัส ตอเรล่า เกเซตาเดโลสปอร์ต รายงานข่าวว่าฟิออเรนติน่าเป็นตัวเต็งที่จะได้ลูคัส ตอเรล่าไปร่วมทีม และนักเตะเองก็อยากที่จะย้ายไปเล่นกับฟิออเรนติน่าที่การันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับเขา เลอกิฟสื่อดังของฝรั่งเศส เปิดเผยว่าอาร์เซนอลแสดงความสนใจอุสเซมอูอาร์กองกลางอนาคตไกลของโอลิมปิกลียงวัย 22 ปี และจะรอจนกระทั่งลียงเสร็จสิ้นภารกิจในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนที่จะมีการติดต่ออย่างเป็นทางการไลเบอร์ดิจิตอลรายงานข่าวว่าทีมตาหมีได้แจ้งกับอาร์เซนอลว่าพวกเขาไม่สนใจที่จะให้มีนักเตะเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอซื้อโทมัสปาเต ดังนั้นทางเดียวที่นักเตะจะย้ายคือการจ่ายค่าฉีกสัญญา 50 ล้านยูโรเท่านั้น ฟุตบอลลอนดอนรายงานข่าวว่าเอมิล สมิธโรกองกลางวัย 20 ปี จะมีส่วนในทีมของมิเกล อาริต้าในซีซั่นหน้า และจะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับทีมในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ ก่อนหน้านี้ทางสมิธโรถูกปล่อยตัวไปให้ฮัดเดิลฟิลด์ยืมตัวไปใช้งาน และทำผลงานได้น่าประทับใจ ชาก้านำทีมแข้งอาร์เซนอลฉุนสตาฟ 55 คนโดนเด้งเดลี่เมลสื่อของอังกฤษระบุว่านักเตะส่วนหนึ่งของอาร์เซนอลนำโดยกานิชาก้าหัวเสียสุดๆที่ทีมยังโละสตาฟตั้ง 55 คนทั้งที่พวกตนอุตส่าห์ยอมหันค่าเหนื่อยเพื่อช่วยสตาฟเหล่านั้นโดยพวกเขาเตรียมจะพูดคุยกับผู้บริหารของทีมในเรื่องนี้ด้วยนักเตะหลายคนของอาร์เซนอลนำโดยกานิชาก้าแสดงความไม่พอใจที่ทีมมีมาตรการปลดพนักงานถึง 55 คนตามรายงานของเดลี่เมลสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีไม่กี่วันหลังจากที่ได้แชมป์ FA คัพมาครองอาร์เซนอลก็ประกาศว่าพวกเขาจำเป็นต้องเลิกจ้างพนักงาน 55 คนเพื่อเป็นการประหยัดเงินของสโมสรหลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อมันทำให้ทีมได้รับผลกระทบทางการเงินอย่างมากจนจำเป็นต้องเสียสละบางอย่างเพื่อทำให้ทีมยังสามารถขับเคี่ยวกับทีมอื่นๆด้านผลงานในสนามได้อย่างไรก็ตามนักเตะหลายคนของอาร์เซนอลไม่พอใจกับเรื่องนี้เพราะเมื่อราว 4 เดือนก่อนพวกเขาอุตส่าห์ยอมรับค่าเหนื่อยน้อยลง 12.5% เพราะเชื่อว่ามันจะช่วยทำให้สโมสรมีเงินมากพอไปจ่ายให้เหล่าสตาฟได้โดยถึงแม้การได้สิทธิ์เล่นยูฟ่ายูโรปาลีกในซีซั่นหน้าจะทำให้ทีมมีโอกาสได้เงินมากขึ้นจนส่งผลให้จำนวนค่าเหนื่อยที่เหล่านักเตะจะโดนหักมันลดเหลือ 7.5% แต่นักเตะหลายคนก็ยังเชื่อว่าการเงินของทีมยังดีพอที่จะทำให้เหล่าสตาฟไม่ต้องตกงานทั้งนี้เดลี่เมลเผยว่าชาก้าคือคนที่แสดงความไม่พอใจมากที่สุดกับเรื่องนี้และเป็นที่เชื่อกันว่าเขากับนักเตะอีกบางส่วนจะพูดคุยกับคนใหญ่คนโตของสโมสรเพื่อแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยโดยถึงแม้พวกเขาจะรู้ดีว่าไม่สามารถทำอะไรได้มากนักแต่พวกเขาก็ยังอยากแสดงให้เห็นว่าไม่พอใจกับมาตรการดังกล่าว